กูก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน กูชอบมึง กูก็ไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอะ แล้วกูก็เข้าใจนะ ถ้ามึงจะตีตัวออกห่าง แล้วไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับกูอีก แต่กูก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะ ต่อให้กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องปฏิเสธกู กูก็อยากพูดออกไปอยู่ดี กูขอโทษนะ
มึงไม่ต้องขอโทษกูหรอก การที่เราชอบใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มึงรู้ไหม อะไรที่มันโคตรแย่ คือการที่เราชอบใครสักคน แต่เราไม่ยอมพูดออกไปต่างหาก กูขอบคุณมึงมากนะที่ยอมมาพูดกับกูตรงๆแต่มึงก็รู้อยู่แล้ว ว่ากูคงตอบรับมึงไม่ได้ แต่กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะ ถ้ามึงโอเค
โอเคดิ
กวีอยู่ไหนหรอ เราเดินไปหาดีกว่ามั้ย
แพ้โทษทีรอนานไหม
ไม่นานเลย
โอ้ย <laughs> ขอบใจนะ เมื่อก่อนผมคิดว่าสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดในชีวิต คือปาฏิหาริย์ แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่จำเป็นกว่า คือโอกาส โอกาสที่จะได้ตระหนักรู้ ได้เข้าใจ และพร้อมโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง